เอาตัวนี้
กายบาทนี่เนาะ ผมมีอย่างว่าพอดี ไปมันโต๊ะ
บอกว่าที่สิรุดเนาะ
ฮะ
ฮะ
บ่รุดล็อกโห
เอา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 ไม้เอาอย่างก็มันยัดอันนั้นไว้ให้มาผ่อนลุยออก
เล็กตัวนี้ได้ปะ
มันสิดูว่า
สิใช่
อืม ไม่เพิ่น เนี่ยว่าเพิ่นรุดออกมา
อืม
ก็ไว้พวกนี้
หนึ่งสองสาม เอ้า ผ่านแล้วผ่านแล้ว อ้าวเป็นยังไงบาดนี่ <laughs> งืดคอบังหมกไฟพุ่นเนาะ โอ้ พุ่น ผมว่าตรงนี้ถือยังมาบัดนี่
สบายดี
สบายดี
เห็นว่าน้องแตวอยู่กับความมืด ก็แล้วเอาแสงสว่างมาให้
โอ้ น้องแต๋วกลัวความมืด
เออแล้วเอาแสงสว่างมันมาให้
เลยมาเอาแสงสว่างมาให้ทั้งน้องแต๋ว
เออ
ซื้อ
เนี่ย
วันนี้ อยู่เนาะ
พี่ใส่พี่แล้วนี่นะแม่นบ่บอนมันบอนมันอันนี้นะ
มันถึงบ่อยู่หมองกันเสียบนี่นะ
แต่ว่าก็ลองมึงสายมันนี่แหละ
เน่งมันใช่
อืม
เออ
อ่ะ ในเมืองชายเบิ้งเนาะทางน้องแตว เห็นเบิ่งดู นี่กะ กับทักทายสบายดีบัดสุสุสุคนเนาะ
เออ
นี่ก็มา
ไอ้เจ้าเข้าแท่งมึงอยู่
รีป้อนป้อนก่อนป้อนข้าวหันก่อน
แล้วก็มาคือป้อนแต่มาป้อนบ่ถึง
ป้อนเขาถึงไหมบ่ได้ว่าต้องมีได้บ่
จะไม่ได้บ่ถึงแหละ
โล โอ้ เพราะว่า
อัน
มันมันสิบ่ได้หะกับอันใดผ่าตัง
มีนางอยบ่
โต๊ะได้แต้วโต๊ะแดงนะ งั้นสองน้ำอีก
เจ้าสิขึ้นบ่
ไอ้มาข่อยก็ได้เอานะ
เจ้าสิขึ้นบ่เคยซองมาคักแท้
มา นี่ก็มา เติมแสงสว่างให้น้องแต้ว
แม่น
มันได้กลัวอันยันความมืด
เห็นว่ามืดกลัวความมืดอยู่
มืด มาแต่เถื่อจมแต่ความมืด
<laughs>
เลยมา เติมเติม เนาะ อืม
ได้ป่ะ
มันจะทนห้อนมองใดก็เจียบมองนั่นได้ก่อน จักแว่นนี่สายไฟนี่
ก็ว่าเคย เคยบ่ได้นั่นน่ะ
ตัวนั้นหันเสียบบ่ได้แต่ว่า เสีย ได้ซื้อใหม่เลย ตัวตัวนี้หันบ่ต้องปิดเปิด
อ่ะ
เจ้าลองไปอันว่าหมองฮอดฮอดกระลานไฟเด้ออย่าเผาเสียบเด้อ
ไปบอลบอลบอลเจ้าสิเสียบน่ะ
ฉันอย่าเผาเสียบเลย
อย่าพักเสียบ ว่าบอลเจ้าสิ
เออมองมองจะเสียบเอามามันมองนั่น ไป
ใส่อยู่
เดี๋ยวบอกกันเลยอยู่บนนึง ปล่อยแล้วนึงว่าทวี โอเค แบบนี้แหละ เรื่องมือรู้วันนี้
โอ้มันได้ มันได้แต่บางนี่นะ
เอาใส่ตัวนี้ต่อเอาป่ะ
ต้นมะไฟนี่
อะไรบ่
ต้นมะไฟตัวนี้นะ
โอ้ เอาตรงนี้จะมานี่ก็ได้ นี่มันมีน้องแต่มีปลั๊กไฟอยู่นี่
มีมีตะไคร้
อุ๊ย ขอโทษ
แม่นแม่น เอาอันนั้นน้องแต่เสียบปลั๊กเอาแล้วก็ไปไปติดกับเสาเลย
ใส่อัน
พูดว่ามันมีไฟ
ใส่ตัวนี้ก็บ่ยาวปานใด
อืมนี่ได้นี่เดี๋ยวเอาปลั๊กเสียบนี่ไปพุ่น้
ไหน โอ
ไปอันเสาให้น้องแตวนะ ผูกไว้
ลองเบิ่งอยู่ว่ามันนั่นบ่
กินมาพอดีบ่
หึ นี่เขาเหยียบก็ได้เนาะ
ได้ไม่เป็นไร
มีบ่
แม่นแม่นเอาหมองนั่นเลยนะ
ติดนี่เนาะ
เลย
คือมักซีเอ้ย
สิสิยัง
เอาเอานั่นเอาแนว
โอ้กินมาแตวสิดิ
บ่ยังอยู่
มามัดดู
โอ้ย่าหรอกเจ็บคออยู่น้องขอบใจเด้อ
น้อยขอบใจที่ครับ
เลยมื้อหน้าเด้อซื้อซอย
เอาแนวมามัดดูไว้ด้วย
มันมาขายหมักสดี สดฟางเลยมีปะ
หอยหอยตัวนั้นได้บ่
ไหน
หอยใส่ไหมแถวนั้น
คือบ่สิบ่เป็นตาแท้ ลวดแบบนี้แต่อ่ะลูกลูกลูกเตะแข่งปะ
มีตะปูบ่
ตะปูมีอยู่
เออแล้วก็เอาแนวมาตอกแน่ก็ได้
<laughs> สิปีนขึ้นน้ำลุงล่ะ
หอยเส้นนี้ได้บ่
ตะปูกัน
ลุงเหยียบอะไรลูก
อ๋อเจ้าบ่ย่านตกเจ้า
มันแดงปีนขึ้นน้ำ
เจ้าบ่ได้ย่านจักรีบ่
ตะปู
นี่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 
เดี๋ยวนี่นี่ตอกแล้วน้ำน้องแตวนี่มาทางนี้
หอยเส้นนี้ก็ได้นะ ฮะ
มาปลอดภัยตอกด้วยนี่น้ำมือนะ
ได้บ่เออ เดี๋ยวก่อน
ต้องสืบหัวแห้งนะหายแล้ว
เนาะให้ยังอีกแล้ว
บ่ได้เมียนเฮือนจ้ะ
สายไฟสิบห้าเมตร ได้อยังบ่
ไหน
อืม บุรมย่อมจักหวานเลย อุ้ย
โอ้ย
อาจจะเอาลุงเห็นยังไหมจ๊ะ
โอ้ เก่งปะ เก่ง
เย้
เก่งอะไรฮะตบมือหน่อย
เก่ง
ตัวตัวตัว
เออเก่งไร
มาเอิ้นแบบเอิ้นแบบอยากหาเรื่องนะเฮ้ยเฮ้ยเห็นยังเฮ้ย แต่ปูก็เบี้ยว จะไปมีนี่เนาะมันละนั่นละ
บ่มีแนวหัก
อืม แต่ปูก็อ่อนแท้
เอาเชือกมัดเอาปะ
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
เออลงมาเบิ่งเลย อยากช่วยนะนะคะ
นี่แหละ
ถึงอยู่บ่บัดนี้กระดานไฟนะแต่
อันนั้นอันนี้
อืม อารมณ์ดีเฮ้ย อืม นี่บ่แม่เจ้าพาสิ่งมานี่นะ
ไปหอดแต่ปากทาง
เพราะสิ <laughs>
ไปบ่ได้หัวมันอันนั้น
แบดเบิร์ดบ่
บ่ได้แปลง
อืมมันบ่เที่ยง
บ่เสียบนะ ไปกัน
ถึงอยู่บ่
ยังอยู่
เออโอเคทำถึงก็มีแต่บ่ออกไปเบิ่งข้างนอกมาเด้อมาเด้อสิใช่เบิ่งเด้อลุงเหยียบมือเด้อ
มาแล้ว
อ่ะเอา ซื้อสายไฟแล้วก็ซื้อปลั๊ก ซื้อหลอดไฟเนาะ ซื้อหลอดไฟมาโอ้เอาสิฮอดหมองใด เพิ่มแสงสว่างให้น้องแตว
มันได้ฮอดอยู่บ่
ลองดูฮอดใส่
พอดีอยู่นี่เลย
อยู่นี่เนี่ยนี่เอานี่ก็ได้นี่
ระวังนี่ได้เลยเนาะ
แมน เอาอย่างนี้ได้
เออเห็นนั่นนี่
อืม
มามาพี่
เด้อลุงชีนละหลุดจ้องให้เจ้าเด้อ
ก็ก็ได้ ปัดเลย เอาน้ำมาผูกไว้นี่เนาะ
แมน
เอาไปคอยแซ่นเนาะ
ก็มาหอยใส่เลยตัวนี้ หอยใส่ชีไม้ใหญ่ๆเนี่ย
เอาไหนวะ
นี่มาต้องมี
ฮะ
มีงานนี่
มันงาพุ่นมันสีอันนั้นพี่บ่ว่าจะให้มัน
นี่วันนี้เราเล่นนี่เอางานนี่ออก
เอามาซิดซิดอันนี้เอาอีกบ่ให้มันนั่นน่ะ
เออมันมันหมูบังติ
เออมันจะมาบังอันนี้
แบบพอดีหลอดไฟมันลงมาแบบพอดีบังงาน
เฮ้ย
นับเอาปะ
ขออนุญาตหักออกเลยเด้อหน่อยนึง
เออ
<laughs> เพราะว่าถ้าบ่หักออกมันบังหลอดไฟ จากดวงสิเหยียบมือเพิ่น นี่ฮักตัวนี้นะออกได้หนึ่งว่าตรงนี้นี่มันบังนี่
นี่บ่
โดยฮักปลายมันค่ะ เอาไปได้นั่นออกลายกับนั่นโดยนี่นะ
ได้อยู่ดอก
อ๋อไม่ได้เป็นหมากงา
เอาบริกะมันเลย
นี่ปุ่มนี่งางานี่นะโดย โอเค
จึ้ม
อืม แก่ไปแล้วพูน
แก่เลย โอ้ย
อ่า
เมื่อปะ
มันจะใช้หลอดไฟบัดนี่ใช้หลอดไฟได้ให้น้องแตวเราไปเสียบ
มากันเลย
ย้อนยานซะได้ดีนะ
งานบ่งานมันก็สิบ่นะ
ใส่อยู่สำนักมาตรงนี้
ม้วนพอดีเนาะ
เนี่ยมามัดตัวนี้ขึ้นนี่
มันตัวไหน
มัดหมองเจ้านี่
นี่บ่
โดย มัดเชือกอะไรเอาเชือก เนี่ยเชือกฟางนี่นะอ่ะ เอาล่ะอุ้ยไฟชูมปะนั่นดอก
เนาะ
น้องแต๋วยังคัก ยื้อสิบ่ถึง อืม อืม อืมมันขึ้น พอได้บ่แรงเงินหุงคักไปยังได้หลอดไฟปุ่มซะ
ไฟในห้องเขาสิ
แต่สิบ่ได้กลัวว่าสิบ่ย่านความมืดดอกบ่แรง <laughs> แต่ละ เพราะว่ามันสว่าง เพราะว่าสายถึงว่าสิมาใส่เสาให้แล้วนี่ก็โอเคละ
มันมาต่ออีกจัก ห้าเมตรเนาะ
ว่าสิบผลจะเผื่อไว้สิบ
ฮะ โอ้ยนี่มันก็มันก็งานมันเป็นอย่างนี้ให้
มันสิบอ่ะ
อืมแต่มันก็จะแจ้งไปทั่วเยอะเลย
นี่ก็ได้โอเค โอ้ รถไฟปุ่ม
นี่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 
อ่า
ป้าสิบ่แพ้เจ้าดีได้ ดีน้องกัดเอาไม้มาพวดนี่
ไปเบิ่ง
อ่า ไปเอื้อสินับเด้อ แล้วก็สิเสียบนับกันเลย
เดี๋ยว
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว อ่าเบิ่งบ่นี่ สีมือบ่ต้องมี หนึ่ง สอง สามโอ้ มาเบิ่งมาเบิ่งเจ้าของบัตรนี่ คักปะยัง มันก็บ่คักบ่ได้ยังแดดอยู่
เออ
เอาเจ้าได้เสียบแล้วมาเบิ่งก่อน เสียบไปบ้าไปก่อน เดี๋ยวว่าบัดบัดเอ้ยเมื่อเราเอาคือบ่ฮุ้งว่าตัวได้นี่ว่ะ
อืม ตัวนั้นเนาะ
เออ
ได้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 
ไปแล้ว
น่ะเขาว่านั่นต่อสายตรงนี้มันมันเอาเรื่อง
อืม
ได้แล้ว
เอาไรแล้วนี่กะ
แจ้งตัวมันผิด
โอ้แจ้งว่าพุ่นไหนมัน
อืม แหลมเลยบาทนี่
ถ้ามันถ้ามันถึงอะใส่พุ่นเนาะใส่มัน
อ่าบ้าน
นั่นน่ะมันตีหง
จะมีสองรุ่นรุ่นกลางรุ่นใหญ่รถไฟเนาะเพราะว่านั่นก็เอารุ่น
นั่น
นี่แต่ว่ารถปุ่มมันสี สว่าง อืม
ครับเลย
มาแรงแต่นี่ก็สิหุ่ง ละ คุณละ ตอนเว้นมันก็ยังชิโบปันใดแล้วพอยังแหลดช่องอยู่
อย่างเดียวแน่
อาสิใช่เนาะไอ้ย่านแม่ อ่า
ตั้งป่าใช่ไหม
ซื้อสายไฟจะซื้อสายไฟจากแม่นี่
บ่ค่อยบ่ได้ไอ้นั่นมันเป็นใน
มาเป็นชุดบ่
อืมมันในบ่บ่ได้ถามเพิ่นว่าจักแม่นว่าเพิ่นมันมันเป็น
อืม
มีซ้ำนี้เด้ข้อยก็เลยว่าเอาเบิดเลยว่า
น้อย
แต่ว่าจักแม่นนี่บ่ได้แทกบ่ได้ให้เพิ่นแทก
ประมาณฮอดบ่สิบห้าเมตร
เกือบ
จากนั้นเนาะ
เกือบพุ่นแหละ
จากตูบน้องแตว
นั่นๆประมาณสิบ
จากตูบน้องแตวมาพี่
สิบ
สิบปลายเมตรเนาะ
สิบเมตรหรือว่าสิบปลาย
ฮะ โอ้ยชิดอะไรดีใจชิตกโต๊ะแท้อันอะไรวันนี้ หัวดุกอ่ะ
อืม
ลูกให้นาง
ปิด ปิดไว้แล้วแม่
ไปไปปิดบ้านรถบัดนี้มาแรงเสียบอีกเนาะ
อืม
อ่า ได้แล
แรงจะเสีย
้ว
เอ้า
แรงเสียมันจะหงนะ
อืม แรงเสียบหง คักแล้วบัดนี้ มันก็สีความปลอดภัยของน้องเพิ่น
มุ่นมุ่นคือดีว่ามันมันตับมันสูงเลยเนาะ
หืม
มุ่นคือดีว่ามันสูงเลยว่ะ
แต่ค่อยว่ายันแบบว่ามันลมบ่
เออ
ยันลมมันเต่งบ่
มันลมนะ
อ๋อแล้วขึ้นอีกหน่อยนึงให้น้อง
มันสิบ่นั่นบ่วะ ฝนตกฝนหยังมันสิบ่นั่นบ่
บ่มีหม่องส้นบ่
ไม่มีหมูเพิ่น
แต่ว่าช่วงฝนเนี่ยเราช่วงนี้ แก้ไขก่อน แต่ว่าเราเขาจะเอามาใส่พี่ ไปเสาพี่ มาเสาพี่แบบบ่ถึงเนาะ
มันบ่ถึง
แต่ว่าพังเบิ่ง อ่าให้น้องคนใต้ไปแก้ไขไปก่อน เดี๋ยวจังอัน เฮ็ดให้น้องใหม่ นี่มันฉุกเฉินท่านหันเนาะ นี่ก็หุงคักเป็นยังแหละบแรงนี่ บาย อ่า ไปสั่นให้นางกับน้องก่อน หน่อยเนาะ เป็นหยังยาวมากให้นายเหาะไป
กินกินยาบ่ได้นอนมัน คือสิหักเหรอ
โอ้ กินยาบ่ได้นอน กินยาแก้แพ้บ่ แก้อักเสบ
คือสิแม่นมันมีหลายกว่า
อืม แม่นนะเพิ่นว่าเฮาเนี่ยกินยาบ่ได้นอนหนดเลยนั่น
<laughs> ยา
เอ๊ะ
แต่ว่าหยัง พะย่านข่อยเอาไม้ให้แม่เพิ่น
ใส่สิมีฮะ
<laughs> บ่มีบ่มีเพิ่นลุงเฮ็ดหยังน่ะ
ยา เพิ่น
หาลุงเฮ็ดหยังน่ะ
ไหนมีหยัง พี่พี่
มีแต่ว่าให้เจ้าใต้ไปก่อนเดี๋ยวอันถ้าได้ไรก็แล้วสิซื้อสายไฟมาเพิ่มมัน
ให้มันฮอดพี่เนาะ
ให้ฮอดพุ่นให้มันบังอย่า
พยายามว่ามันฝนตก
ยามฝนตก
เออ
ยามฝนตกเป็นหยังเราจะแก้ไขพังเบิ่ง
เจ้าเขาดึงมาใส่พี่เจ้าถึงกันเนาะ
หืม
ดึงมาใช่นี่
บ่ถึง
เสียบใส่หูมันน่ะ
มันเยอะมาพุ่นดิ
ฮะ
มาถึงบ่
อยู่ประมาณได้จักสามเมตรนั่นโอเค
ลองกันบ่
ลองบ่
ลองก็ลอง
ลองดูค่ะไปอัน
เพราะว่ามัน
ปลดปลดหลอดไฟมันก่อน
พดแล้วบ่แม่นว่าทางนั้นน่ะ เออ พดแล้วก็เอาตั้งเอาตั้งกันแล้วมันลอย เนี่ยเรามันแบบเป็นว่าบ่ได้มันจะฝนตก
ยิงแขวแห้งแล้วเนาะ กลับมาหาน้องแตวยืนยิงแขวอยู่กับลูก ยิ้มเป็นแป้นอยู่แห้งแล้วอารมณ์ดีแท้หัว เฮ้ยมาทางนี้ถ้ามาท่านี่แบบมันบังเนาะมองเด็กกระเด้นี่
แต่บ่ได้กันบ่ได้ใต้อยู่
แมน อ๋อลมแท้
ว่าได้ เออมาพี่กันไป มาหมุนมาไพ่กันเอาอันนี้ไปมานี่นี่ โอ้โห
อ่าสิลองเปลี่ยนแผนใหม่มันก่อนมาสอบพี่บัดนี้
เอาว่า เพื่อเราเพื่อว่าฝนตก
ฮ้อนบ่ มันบ่ฮ้อนเนาะใต้นั่นเดียว
ที่นี่ ที่ห้อนเลย
แม่นของแท้ได้ติ
เออ
โอ้ยอย่างเหลือน้อยหนึ่งค่ะ
ยัดทั้งพูดได้ป่ะ ได้อยู่บ่ยัดทั้งนั้น
ถึงวะจะยับค่ะ
ต้องเอาตัวนั้นเขาต่อเนาะ
หืม ต้องต่อต่อหมองปักเสียบพุดละ
ต้องต่อปักเสียง ต่อเพราะมันมาที่หรืออันนี้ที่ไหนเขาก็
อืม มีบอกกล่าวกล่าวปิด
มีอันประเทศนี้อยู่
โอ้
วัดต่อก็ได้หรอ
อ่ะเอาไปต่อต่อก่อนซะ จะได้ถึงให้น้องเพิ่นนี่หันเอาเอื้อมาแต่เฮือนตัวนี้ สายใหญ่ตัวนี้นั่นชื่อเอา นะ อืม มีแต่ชุดตัวนี้หันอ้าแตกได้ลูกแตกได้บดิดลูกหละบดิด จะสิบได้แสงสว่างอีกแล้วบแรงนี่
อะอะอะ
ลุงเห็นยังน่ะไปวงลุงลูกไปวงลุงลูก
ลงให้นะ
ลุงลักเอาขนมเจ้าได้ ไปเอาลูกอ่ะ
ไปไป ไป ไป
เมื่อน่ะลุงเอายังมาน่ะ อ๋อลุงเอายังมาน่ะ ถ้าเต้นอะไรเต้นไปแล้วจะดัง
เออ
เอาดีได้สร้างไฟเอ้ยเป็นมันได้ให้ได้ลูกผู้เดียวเด้ง
เนี่ยเรามีผู้สืบทายาทแหละ
นี่ว่าสุดยอดนะพ่อ
อืม
น่าสิใจเนาะ
เนาะ นี่ก็ซองเลย
อืม
เนาะ
ว่าไง
อืม แม่แต๋วสองแล้ว แม่บุญคนเดียว อืมเตรียมมาพร้อมเลยอันนี้
อืม
เพื่อยังมาถึงบ่
อืม
โอ้บีดหน่อย
โอ้ย
ไปห้องเพลงไป
เสียงเจ้าก็ดีแท้
อืม
ฮะ
มาเสียงก็เออพิงเลยไปสิเด้อ
ว่า
อืม อ่ะเนาะแต่ทางมาตรงนี้ต่อแต่ของเฮานี่มันสิสายนั่นได้เนาะสายใหญ่
มีมีดบ่ มีดบ่
มีมีมีแต่พระของเก่า
เออผ้าก็ได้
อ่ะ แต่มาตรงนี้ต่อก่อน ไปอันนี้ได้บ่บันนี้ต่อ เออใส่เล็กตัวนั้นไว้
มีนั่นบ่
นี่เนี่ยนะบ่ต้องมีเจ้าเสือโอ้มีมีอันได้กันบ่
บ่มีเล็กเออมีเล็กบ่เนี่ย
มีบ่ เนี่ยใส่หูตัวนั้นได้เลยนะเอามี หูตัวนั้น
เทิงบ่
แมน ใส่ พอสีได้นาย ต่อเนาะ
ยังไงบัดนี้สิมอบแสงสว่างให้เราอีกบ่
แม่
โดย
โอ้ย
รับแสงสว่างให้เราก่อน
ยันนะสอบปูนเราบ่อยู่ได้เนาะ
จะสอบปูนเอาอยู่
โอ้ย
อ่าเนาะ
มาจับมาจับไปก่อนนะ
อ่ะ
เออเนาะ
กันเด้อเตะไม้ได้ไหม เฮ้ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มันจบ
อ่ะ พระเจ้าก็บอกโต๊ะง่อยหันเลย
บ่ค่อยสิมันค่อยจะไปเกาะใส่มัน เล็กก็นั่นนะมันได้บ่
มันจะขึ้นนี่ก็ได้
มี
แต่โต๊ะง่อยฮะแต่ว่าเจ้าพระเจ้าเป็นอ้ายเจ้าดิ เอ้ เออเด็กหันเกาะไว้บัดนี้
เอาตัวนี้
กลายบาทนี่เนาะ บ่มีหยังว่าพอดี อืม
แล้ว นี่นี่นี่ เปิดโต๊ะมาเลย
ใช่แล้วพี่ดำ
เนี่ยเนี่ย
ไหนบ่ แล้วคือสิรุดแท้
ฮึบ
หลอดไฟมาแต่ว่ะนี่ หลอดไฟมันโต๊ะ
บอกว่าที่สิรุดเนาะ
ฮะ
ฮะ
บ่รุดหรอกโห
เอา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 ไม่เอาอย่างนี้มันยัดอันนั้นไว้ให้มาผ่อนลุยออก
เล็กตัวนี้ได้ปะ
มันสิอยู่ว่า มันไม่ได้แล้วนี่ นะ
เอางาไม้พี่อ้ายจะหักก็ได้นะ
เอางานไม่งานยังก็ได้
อืม
เป็นไรได้ได้ได้มา
หักเป็นท่อนนะบ่เรียน
เอามาแล้วมาแล้ว นี่ตัวนี้ตา
โอ้น้ำปลาสร้างโอ้
เออ
สิใช่
อืม มวยเพิ่น เนี่ยว่าเพิ่นรุดออกมา
เอาอีกปะ
พอละ
<laughs> ไปยังไปไปไปจ่อเบิ่งประตูว่ะ
ไปบ้านเลย
น้ำลงถึงสามกันเลย อืม
สายไฟ วางไง ไอ้เข้าไปทุบออกไง
ก็เตยเท่าตรงนี้สายมันเดี๋ยวเจ้าเกาะไปอีกเด้อ
ก็น่าจะ
อืม
ไอ้ดอกเจ้าจ้อยแล้วตำอยู่
ก็ไว้คนนี้
หนึ่งสองสาม เอ้า ผ่านแล้วผ่านแล้ว มันแต่ม้วนไว้ตัวนี้
ก็ เนื้อดึงดึงดึงย้อนไปคนนี้ก็ได้มั้ง
แต่เป็น เอ้า
อ่ะรุดอีกแล้ว
อันนั้นถ้ากับโปเสียบปลั๊กตัวนี้นะไปเสียบที่กระดานรถ เออเออแค่ดึงไปอีกเต้า
เจ็บกระดานนี้ได้ปะ
โอเค จะไปเบิ่งน้ำร่องมา
เอาบ่ฮอดกับเบิ่งเบิ่งค่ะ
อืม
ยังต่อไฟบ่
โดย
ไปไปทางไหน
มาใช่นี่พอ
บ้าน
พออันสว่างนี่ <laughs> อยากใช่พ่นก่อนบ่ เอาไว้ค่ะพอมาปลดเอา
ได้ละฮะ
เราจะไปใช้ห้องก่อนมันมืดแล้วอ่ะ แล้วตอนแรกนะพอใช้ขึ้น
โอ้ เอาซะเอารถ
ผู้ทำเวทหุ่ง
ปล้นเอารถ เวทไปปล้นแต่ตัวนั้นไปเวทไปหาก็ได้อะ
อืม
ได้ป่ะเจ้า บ่อันเพิ่นสิเพิ่นสิถอดเอาแต่ทางนี้ก็ได้ดอก ทำเพิ่นสิเอาไปนะ
เราเราจะไปเสียบห้องก่อนมันมืดแล้วอ่ะ อ่ะเนาะ อ่ะเรียบร้อยบัดนี้ เรียบร้อยแล้วทั้งหมดช่างเราว่ามันมืดอ่ะทำเราอยากเข้าไปใช้ห้องก่อนกะ ให้เราเอามาเอาเราจะให้เราว่าใส่ไว้คืนเนาะ <laughs> อ่ะเนาะก็โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ มีแต่ว่าอัน ซื้อหลอดอันหลอดไฟกับสายไฟเนาะวัตถุนี่แหละก็เป็นเงินของทางพ่อบุญยงเด้อ
เลย
อ่ามีแต่นะให้เจ้าฝากขอมุกขอบใจทั้งพ่อบุญยงเพิ่นที่เพิ่มแสงสว่างให้
เลย
เจ้าขอบใจเพิ่นน้องเอ้ย
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผัวบุญยงหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้อายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมาตรปรารถนาเด้อขอให้
เลย
เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปสาธุ
สาธุเนาะ
เลย
ไปสามีแต่เอื้อยสิกลับก่อนบัดนี้เด้อ
เลย
โดยเพิ่นได้บ่อื่นเพิ่นได้สิมาใหม่ ฮะไปแล้ว
เลยสบายดี
สบายด
ี
เนาะพักผ่อนเด้อเจ้ากะ
เลย
เนาะไปไปได้พ่อพี่น้องเอ้ยสบายดี